เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆราคาเบาๆอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นที่ดินติดถนนดำนะครับ เนื้อที่กำลังพอเหมาะนะครับ1ไร่พอดิบพอดีเลยนะครับผม หน้ากว้างติดถนนดำถึง30เมตรเลยนะครับ ด้านหลังติดถนนคอนกรีตกว้าง36เมตรนะครับผม ขายในราคา 780,000 บาทเท่านั้นนะครับ รวมค่าโอนด้วยนะครับผม น้ำไฟเพื่อนบ้านมีครบๆนะครับผมอยู่ในชุมชนนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ เหมาะทำร้านค้าร้านอาหารโกดังปลูกบ้านปลูกสวนไร่นาสวนผสมโคกหนองนาก็เหมาะเลยนะครับผม ตัวที่ดินอยู่ห่างถนนเส้นขอนแก่นยางตลาดแค่ 1.8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ห่างอำเภอเชียงยืน 2 กิโลเมตรครับ ห่างบ้านนาทองนะผม นิดเดียวครับมองเห็นในชุมชนบ้านนาทองครับผม ตัวที่ก็เหมือนว่าอยู่ในชุมชนบ้านนาทองนะครับ พิกัดอยู่ตำบลนาทองอำเภอเชียงยืนนะครับผม เจ้าของ เขียนไว้ว่าถ้าสนใจจริงราคาสามารถคุยกันได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาผม เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มาชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกคัดมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน